โอ้ยบ่จมตัวครับ ของแท้เด้อติ <laughs> พี่น้อง ตีนะครับ ตอนนี้ตี 5บ่ ตี 5 ตี 5ครับกำลังพากันลุกแล้วครับ ตื่นแล้ว นี่ครับตี 4ตี 5พากันลุกเตรียมของ รอไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง พอดีว่างก็เลยถือโอกาสแวะลงมาเล่นกับทีมงานมันครับ พอดีตอนเช้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าโอ้
ตอนเช้า ยังกินแรง
เดี๋ยวคุณเชียงผม
ยังกินเช้าติ สวัสดีครับบ้าวดิน
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับตื่นกี่โมงกี่ยาม
เพื่อตีครับเพื่อพูดเหรอครับ
ตี 3 ครึ่ง
ครับ
หนึ่งคอหนึ่งน้ำแล้วติ
ครับเนี่ย
โอ้ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วครับนี่ ตี โอ้ตี 4ตอนนี้ไหมตี 4กว่าตอนนี้พี่น้อง ตี 4:40 50แล้ว แต่ละคนมีเมนูห่อข้าวห่อน้ำสวัสดีครับบ่าววัด
สวัสดีครับ
ผู้กาแฟกาแฟในเมนูหยังกับข้าวครับมื้อนี้
ทอดสมทอดกุนเชียงครับ
ทอดส้มกุนเชียง แต่เฮาไปทางไหนครับมื้อนี้
ไป
ไปหาหมอครับมื้อนี้
นาจิแต งสวนเชอรี่ครับเชอรี่หน่อยครับ
เชอรี่ เชอรี่เชอรี่อันดอกหมากแดงๆบ่ฮึ
หมากเหลืองครับ
หมากเหลือง
ปลาไม้ครับ
อยู่ทางอันน่ะหันลมใหญ่ๆฟังทางอันแรกบ่ฮึ
ครับ
มันก็หลายกับหันลมคือว่าแล้วเนาะ
อยู่ข้างโรงไฟฟ้านะครับ
เออ โอ้ปลาน้อยๆนี่
แม่นครับปลาเพิ่นปลูกใหม่
โอ้ ครับเนี่ยห่อข้าวห่อน้ำ ผู้ใดมีเมนูไทยกับข้าวเจ้าไปจังซี่บ่ครับ
ครับ แต่ผู้ใดกินแล้วครับ
แต่เฮาไปนำกันหมดทุกคนบ่
บ่ครับแยกกันครับมื้อนี้
แยกกันบ่
ครับ
นี่ผู้ใดอยู่ป่าชื่อบลูเบอร์รี่บ่ครับ
บุรีบ่มีครับมื้อนี้
บ่มีบ่
มื้อนี้ครับ
ตัดผักครับมื้อนี้ตัดผัก 3 คน้
โอ ตัดผักบ่ ว้ายๆ
ตัดผัก
โอ้เดี๋ยวบ่ครับวันละใบผัก
แม่นครับ
ตัดผักสามคนครับมื้อนี้
โอ้เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเจอกันครับ ถ้าเปลี่ยนท่าเข้มดีๆนะครับมื้อนี้ <laughs> ไอ้เราไปสิตัดผักครับพี่น้อง
เดี๋ยวอย่างเดียวมันบ่มีสัญญาณเหรอจัง
ตอนนี้มะ เนาะบ่มีสัญญาณไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
นั่นขนาดอยู่เทิงมันน่ะก็ได้
ครับ ไอ้เพิ่นสิไปตัดผักเดี๋ยวพี่น้องเฮาไปเก็บบรรยากาศการตัดผักครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วพี่น้องก็เบิ่งตัดผักกันต่อนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเตรียมข้าวเตรียมของเตรียม อุปกรณ์การทำงาน ทำงานทำการติกน้ำได้พุ่นละติก เตรียมสีออกล่าแล้วบ่ครับ
นี่ละหัวหมุน ตะกี้เอกกับเขาตะกี้ได้หนึ่งเขา
หน่อไม้อ่อนอยู่ไปทางถึง
อันนี้ครับ
หน่อไม้
น้องไม่กับเอาเห็นน้องเขานั่นแกงนอนหนึ่งอยู่ครับ
เขามีสองหน่อน้อยเอาลงมาหน่อยยึดเดียวที่ดูนะ
ไปเอาที่ไหนครับถือว่าเหลืออยู่บ่ลองหาเบิ่งครับ
แล้วแต่เศร้านะ
ครับ
จะแกะมันพอกระเทือนเลยนะมีหน่อน้อยสองหน่ออยู่
ครับ ได้เขาห่อเขาห่อน้ำหาเขากิน
เขาพี่น้องัเอ้ย
โอ้ห วหน้าเอ็กเอาน้ำมาให้ครับ
เอาอย่างครับผม
เอาแนวแก้เมื่อยมาให้หลังรถไหม
อย่าง
โอ้ลืมเลยลืมเลย
นะแกะมา
ลงมาเจอตัวครับ
โอ้
ของแท้ได้ครับนั่นนะ
ไอ้ยัง เยอะจ้าเลย
จวดจัดได้นั่น
เอ้ยของม่วง
โอ
บักม่วงครับบักม่วง
โอ้นี่แหละของมันคักอ่ะ
้ม่วงม่วง ขอบคุณครับโอ้
แบ่งนี่หน่อยกับแบ่งตามหน่อยไปก่อน
จังไงนะพูดอะไรไหม ปันกันพูดอะไรไหม
คนละหน่วย
ตามบ่แหลง
ทำจริงครับเขาว่าดีเหรอ
จำกับเขาแกนเขายังพ่อนี่แหละละครับสมแล้วละ
ผ่านแล้วหอมอยากก็เป็นแฟนนี่แหละ
ส้มอยู่บ่ เฮ้ยบอย
ครับ
โมเอฟเฟิร์สนี่
มันส้มอยู่บ่
ก็ถือว่า
คันเกี่ยวแม่นี่แหละ
สมอยู่ครับบ่ท่านสุกแห้ง
เบิ่งไม่เลยมันสิส้ม
มันจะสู้กูนะมันจะสู้กันเลย
บ่ทัน
บ่ทันสุกหรอกครับ
มันจะสู้กัน
ได้ผู้ละหน่วยสองหน่วยผู้ละหน่วย
หัวหน่วย
บ่ตกผู้ละหน่วยดอกว่า
ปีละเที่ยได้กินมะม่วงครับนี่
คนละเที่ยครับ เดี๋ยวกำลังมื้อนี้กำลังฝากมาอีกครับมื้อนี้
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณทีมงานปากม่วงมันครับ
เอาม่วงสู้แล้วกินนะ
ปากม่วงอยู่นี่ล่ะอยู่อันกัมมาลานี่ไหมพี่ชิด ผู้ใดไปต่อไปครับขี้อื้อยังเกาะ
เอ้พาสปอร์ต
พาสปอร์ตครับนี่ทีมงานกัมมาลาเพิ่นฝากมาให้
ตำกินกับของมาแรงเลยเหรอ
แม่ตามที่เข้าไปตาม
กายนะ
มาผู้ใดใส่น้ำหอมห้วนๆแท้
รัด เอาไว้ครับ
ไปเขาผู้ใดแน่ครับไปตัดผักมาเนี่ย
ไปครับ ต้องครับไม่หนิงสามคน้
โอ นี่งานหนักว่าไดที
เอาเขาหน่อยขาแม่
นี่ครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มห่อเขาแล้ว
ครับสามคน
ปลาหมดได้ยังครับบนนี้เมนู
นี่หลายคนอยู่แหละเขา หน่อยคนหด
ยังครับนี่
น้องว่าครับ
น้องงัวโทโท ต้องมีน้องงัวกินแท้
น้องว่ามันจะถึงฟ้างัวพุ่นละ
นี่ครับ
หัวเขาหัวน้ำก็ครับพี่น้อง
ห่อเขาแล้วไปหากระป๋องก่อนนะ
ที่อะไรนะมาเช่า
ครับ จังซี่ละตีสมือละตี
โอ้
ออกจากโมงครับไปที่นี่
ตี 5:30
ออกตี 5:30โอ้อีก 30 นาที
แจ้งอะไรเนี่ยตีหางไอ้แจ้งอยู่เนาะเจ้านี่
แม่นครับ แจ้งแล้วพี่น้องคุณ
ว่าจะได้นอนเนาะยังเมื่อคืน3
แล้ว
ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะ3 ทุ่มผมไม่ได้มืดเนาะ
มาท่านมืดแม่นคันบ่มืดก็บ่รับอีกแล้วติ
งาน นอนเดินเลยเรื่องสวยเรื่องเข้ากันลาพักผ่อนหน่อย
เนี่ยคนหลายพี่น้องกันสมมุติอยู่เป็นร้อยเฮ็ดจังไดพี่น้องเนี่ยเอาสมมุติอยู่หม่องเพิ่นคือปลาบักเขือเทศไปอยู่กันเป็นร้อยคนนี่
โอ้หนาฮ้อนเวลาพักผ่อนหน่อย
สิยัง
เมื่อคืนหนาหนาว
ก็คือหน้าหนาวคือว่านะครับ
หนาวแล้วพักผ่อนไหล
โอ้ ส่วนตัว
เรียบร้อย
จังซี่ล่ะติ
สวยแล้วพี่น้อง เอามอง
ให้ผู้ละอย่างสองอย่างผู้เขาผู้ละกล่องนะครับไปผู้ใดอยู่จุ่มกันเนาะผู้ใดอยู่นำกันก็ไปแบ่งกันกินไปกินซุ่มกัน
ไว้ตำมาแล้ว ว่าหมู ลูกโจหลายๆหน่อย
แต่เดี๋ยวมื้อแลงมื้อนั้นกับมื้อแลงอะที่บ่รู้ว่าจะน้อยกว่านี้บ่ครับแต่ว่าอันนี้กับคิดว่ามันแก่แน่แล้วนี่ มันคนละปลามื้อแลงมาอีกปลาหนึ่งครับ
นี่นะ
ครับ ตากเพิ่นมาแล้วล่ะ เอ้าผู้นึงทรายไปเลยผู้นึงก็สิทรายต่อบ่ซั่งนี่
ครับแม่น
หลายกองหลายกองพี่น้อง
ไม่ใส่เนาะ
นั่น ทางนี้ก็ต่อครับทางนี้ก็เบ้าปุกเบ้าดิน ใส่กรอกอันผู้ใดครับเมื่อวานนี่บ่
ครับเอาลงบ้านด้านนี้ครับ
ดานี่บ่ โอ้ อันละเท่าไหร่50ด้วยเนาะ
โคก แม่ครับ 50ครับ
มัน 50
50อันนั้นว่าปุกให้ยังน่ะ
ลาบหมูกับไอ้
ครับ
ผัดเผ็ดปลา
ครับเจ็ดอ๋อข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวนะครับ
<laughs> เสียบซิมไปเทียไปครับท่านซิมจักเทียได้ใส่กรอกกันนี่ ลงไปเฮียนหรอวะมันกันเลย
ที่แม่ครับหมูซุปเลย
อ๋อ <laughs> สู้เร็วติปั้นกินรถติ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะไล่งวดหาแล้วข้างบนครับนี่ หากับเขากับน้ำหม้อเขา ต้มน้ำมันจะ สอดหม้อแล้วบ่ครับนี่
น้ำกาแฟ ใกล้เย็นแน่นอน
กาแฟ เตรียมกับข้าวใช้เหมือนแล้วครับแต่ละคน ยุ่งยากกันอยู่พุ่นนะ มายุ่งมายัง วัดก็ไปตัดอันนั้นบ่แต่งอันนั้น
เป็นแต่งจริงครับ
โอ้
แต่งจริง
แต่งกิ่ง ใช่ว่าคือว่าเบ้าหนองบัวผู้นึงบ่สบายไปจังไดนะครับ
ไข้แล้ว
ใครแล้วเฮ็ดงานได้บ่ละมื้อนี้
บ่ครับคนนี้ค่อยหยุด
บ่ ปาดติโต3 มื้อ
คิวกินทั้งตัว
<laughs>
โอ้จักเนี่ย
จักแต่เคี้ยวจักหยังบ่กิน
เว้ยได้ขั้นเอาแล้วไอ้
ว่าอยู่ไสอยู่สวนบ่
เออ
คันอยู่สวน
อยู่ห้องนี่แหละอยู่หมู่แรง
ติ เก่งเลยติ
ครับ
<laughs>
คิวกินเหมือนตัว
โอ
ว่าขั้นเอาอยู่
้
เก็บค่าโคตรเลยนะ
เฮ็ดงานครับโคตรติ พี่น้องบรรยากาศกำลังสิแจ้งแล้วตี หาพอดีครับตอนนี้
มึงเลิกงานไว้
ฮะ
มึงเลิกงานบอก
บ่เป็นเพิ่งเลิกแล้วครับเขาพักเบรกก็เลยเอาบอกนี่นี่อันนี้ได้ละมันหมดแล้วบ่เอาม่วงลงมาฝากนะทีมงาน
ได้แล้ว
ได้แล้วผู้ละหน่วยสองหน่วยพอแบ่งกันกิน
โอ้กาดเย็นเลย
นี่ครับ เพราะบางคนเพิ่นก็เรียบร้อยแล้วนะครับนายจ้างว่านายจ้างครับหัวหน้างานคนไทยมันก็เอารถมาแล้วครับนี่ ไปรถปั๊บปึ๊บมาก็เพื่อสิมา เอาอันกับข้าวเอาหยังขึ้นครับผู้ใดมีของสิไปจังใดสิใช้เลื่อยบ่สิใช้เรื่องตัดหญ้าบ่
อยู่ใต้
สิใช้กองข้าวอิหยังเนาะเสื้อผ้าอิหยังสินะครับ
ใต้บ่อ
พวกสิเอาไปขึ้นรถนั่นแหละครับ
ยังไม่ใต้บัวเนาะ
มันเฮียมื้อนั้นน่ะเข้าว่าง
นี่ครับ พี่น้องคนงามใส่กระติกน้ำว่าไงครับพวกกระติกน้ำพวกหยังนี่แหละ อันนี้ครับเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลครับก็เฮ็ดจังซี่กันซุมื้อทุกคนครับทุกคนนะครับบรรยากาศเก่าๆแบบนี้แหละครับ เตรียมข้าวเตรียมของขึ้นรถครับพี่น้องเอาครับ ส่วนตัวผมก็จะขึ้นไปบนฟาร์มนะครับค่อยเจอกันไหมนะครับ ดีดด้มข้างไว้ด้วยครับพี่น้องนี่พักเบรกกินกาแฟไอซี เลยลงมาข้างล่างเอามองมาฝากทีมงานเพื่อนมาครับกำลังสิแจงขึ้นมาแล้วนะครับดวงเพิ่นยังเกาะ พระจันทร์ดวงจันทร์กำลังจะลง นะครับ เอา ได้หยังคือแต่เช้าเลยครับนั่น แนวถอน <laughs> ต้องมีเครื่องดื่มพี่น้อง โอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เราต้องไปป้าได้ครับวันนี้
โอ้ตัดผักครับ
ตัดผักโอเคแล้วเจอกันครับ
<laughs>
<laughs>